ทำให้เราได้กินฟรีแถมอร่อยด้วย ฟังเชียร์
สวัสดีครับ ผมศิรวีครับ คลิปที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของประสบการณ์ที่ผมเดินทางพานักท่องเที่ยวไปหลายๆประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นยุโรป เอเชีย ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ มันเป็นประสบการณ์ที่เราอยากจะนำมาเล่าร้อยเรียงเป็นเรื่องราวให้ท่านได้รับรู้กันเรื่องแรกที่ผมจะนำมาเล่าแล้วก็ถ่ายทอดให้ท่านได้ดูก็คือการเดินทางด้วยเครื่องบินนั่นเอง แน่นอนครับ จะต้องมีหลายคนที่ขึ้นเครื่องเป็นครั้งแรกในชีวิต บางคนจะเกิดความรู้สึกตื่นเต้น อุ๊ย จะต้องทำยังไงดี และเมื่อขึ้นไปบนเครื่องแล้วจะต้องเจออะไรบ้าง คลิปนี้จะบรรยายโดยละเอียดให้ท่านรับรู้รับทราบตั้งแต่การซื้อตั๋วไปเช็คอิน ไปสนามบิน ไปขึ้นเครื่อง อยู่บนเครื่องเราต้องทำยังไงบ้าง ลงมาจากเครื่องแล้วจะไปทางไหน ออกจากสนามบินได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ ผมมั่นใจเหลือเกินว่าท่านที่ดูคลิปนี้อยู่จะสามารถเดินทางด้วยเครื่องบินเหมือนหนึ่งว่าขึ้นเนียนๆแบบไม่มีใครรู้ครับว่าเราเพิ่งขึ้นเครื่องเป็นครั้งแรกติดตามชมกันได้เลยครับ
เมื่อเราจะเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยอากาศยานภายในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ อันดับแรกนะคะของการเดินทางก็คือการซื้อตั๋วเครื่องบินนั่นเองนะคะ แนะนำเลยค่ะ ถ้าท่านต้องการที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินเพื่อเดินทางนะคะ แนะนำ ไลน์ แอดตามที่แจ้งเลยนะคะ ท่านจะสะดวกสบายในการจองนะคะ แล้วก็มีที่ปรึกษานะคะ สามารถเคลมคืนหรือรับบริการหลังการขายได้อย่างดีมากๆเลยนะคะและในการซื้อตั๋วนะคะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ ท่านเพียงแค่ส่งหน้าบัตรประชาชนนะคะค่ะ ท่านก็สามารถจองตั๋วได้แล้วแบบง่ายๆเลยนะคะ และในการชำระเงินนะคะ เราสามารถชำระเงินโดยการใช้อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนะคะ หรือการโอนช่องทางอื่นๆ และเจ้าหน้าที่นะคะจะส่งตั๋วให้เราในรูปแบบของตั๋วอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เราสามารถเซฟไว้ในโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ หรือบางท่านอยากจะสะดวกสบายก็สามารถปริ้นตั๋วออกไปได้นะคะ เป็นอีกช่องทางหนึ่ง และเมื่อเราได้ตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมีวิธีการไปขึ้นเครื่องกันค่ะ และทุกท่านนะคะ ก็ต้องมีครั้งแรกนะคะ ในการขึ้นเครื่องบินนั่นเองนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เรามีวิธีการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกแบบเนียนๆนะคะ จะไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าเราเพิ่งขึ้นเครื่องเป็นครั้งแรกค่ะ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วท่านจะขึ้นเครื่องแบบสบายใจเลยค่ะ สำหรับการจัดกระเป๋าเดินทางนะคะ ส่วนใหญ่เที่ยวบินในประเทศนะคะ ก็จะอนุญาตให้นำสัมภาระขึ้นเครื่องได้ เจ็ดกิโลนะคะ โดยที่ไม่ต้องโหลดนะคะ แต่ท่านถ้าท่านซื้อโหลดกระเป๋ามาแล้วนะคะ ก็สามารถโหลดกระเป๋าได้ตามน้ำหนักที่ท่านเลือกซื้อมาได้นะคะ ถ้ากรณีที่ท่านนำกระเป๋าใบเล็กๆนะคะ ขึ้นเครื่องเพื่อใส่บนเชลฟ์ข้างบนนะคะ ขนาดของมันก็ประมาณเป้เล็กๆ หรือว่าขนาดไม่เกิน สามสิบ นิ้วโดยประมาณนะคะ เพื่อให้ใส่ช่องได้นะคะ กระเป๋าขึ้นเครื่องนะคะ ที่เราจะนำไปใส่ในเชลฟ์ด้านบนนะคะ นอกจากจะไม่เกิน เจ็ด กิโลกรัมแล้วนะคะ ก็จะมีข้อห้ามเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งเป็นข้อห้ามโดยทั่วไปที่เรามักจะเจอกันนะคะ ก็คือการที่จะนำสิ่งของที่บรรจุของเหลวนะคะ ขึ้นไปบนเครื่องนะคะ ก็คือตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็นของเหลวนะคะ ของเหลวที่เรานำขึ้นเครื่องนะคะ ได้ไม่เกิน สิบ ชิ้นนะคะ แล้วก็ต่อ หนึ่ง ชิ้นได้ปริมาณเพียงแค่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรเท่านั้นนะคะ ห้ามเกินนะคะ วิธีการดูก็ดูที่ตรงหน้าของตัวปริมาณแต่ละอย่างนะคะ ว่าเกิน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หรือเปล่านะ ถึงแม้ว่าข้างในเนี่ยจะเหลือปริมาณของน้ำแค่นิดเดียวนะคะ ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะยึดที่หน้าขวดเป็นสำคัญนะคะ ว่าปริมาณของมันมีเท่าไหร่ เช่นเจ้าตัวล้างเครื่องสำอางของเซราวิฟตัวนี้นะคะ ก็จะมีปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร อย่างนี้ขึ้นเครื่องไม่ได้ค่ะ จะต้องใช้วิธีการโหลดนะคะ หรือแบ่งใส่ขวดเล็กเพื่อใช้ในการเดินทางแทนนะคะ กรณีที่ท่านพกพา power bank นะคะ สายการบินจะไม่อนุญาตให้นำ power bank โหลดลงไปใต้ท้องเครื่องนะคะ ให้ท่านนำขึ้นเครื่องนะคะ แต่ปริมาณของความจุของ power bank นะคะ ก็แล้วแต่แต่ละสายการบินกำหนดนะคะ ว่าความจุไม่เกินเท่าไหร่ และไม่เกินกี่ชิ้นต่อท่านที่จะนำขึ้นไปนะคะ เอาละค่ะ เรามีตั๋วแล้วนะคะ มีกระเป๋าแล้วด้วย เราไปสนามบินกันเลยค่ะ ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะและเมื่อเราถึงสนามบินแล้วนะคะ ในแต่ละสนามบินกระบวนการก็ไม่เหมือนกันนะคะ เช่นสนามบินในต่างจังหวัดที่จะบินเข้าไปในกรุงเทพอย่างนี้นะคะ ก็จะมีการเอ็กซเรย์กระเป๋าตั้งแต่ทางเข้านะคะ บริเวณเอ็กซเรย์กระเป๋านะคะ ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะคะ เมื่อท่านไปถึงประตูทางเข้าแล้วนะคะ ท่านก็วางกระเป๋าใบเล็กๆนะคะ ลงในถาดค่ะ จะมีถาดให้นะคะ วางลงไปในถาดเลยค่ะ แล้วกระเป๋าใบใหญ่นะคะ ก็วางปกติลงไปเลยนะคะ กระเป๋าใบไหนที่โหลดนะคะ เมื่อผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ไปแล้วอะค่ะ แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่จะติดสติกเกอร์ให้ตรงบริเวณที่เป็นตัวซิปนะคะ เพื่อป้องกันการเปิดซ้ำนะคะ และนอกจากที่เราจะโดนสแกนกระเป๋าแล้วนะคะ เราก็จะต้องสแกนตัวเองค่ะ โดยการเดินผ่านเครื่องสแกนเข้าไปนะคะ เมื่อเราเดินผ่านเครื่องสแกน ถ้ามีเสียงดังไม่ต้องตกใจค่ะ ทำตามที่เจ้าหน้าที่แนะนำนะคะ เราอาจจะต้องเดินย้อนกลับไปเพื่อสแกนใหม่หรือเอาของออกจากกระเป๋าก่อนนะคะ หรือถ้าเจ้าหน้าที่ขอตรวจค้นนะคะ ก็ทำตามที่เจ้าหน้าที่แนะนำค่ะ แต่ถ้าไม่มีเสียงใดๆแล้วนะคะ ก็เราสามารถเดินไปหยิบกระเป๋าเดินทางได้เลยนะคะ และขั้นตอนต่อไปก็คือการไปเช็คอินนะคะ ที่บริเวณเคาน์เตอร์ของสายการบินที่เราเลือกซื้อมาค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ การขึ้นเครื่องเนียนๆ ก็ต้องเริ่มต้นการเช็คอิน เช็คอินอย่างไรให้เนียนๆ ไปดูกันค่ะ
เช็คอินเรียบร้อย พร้อมออกเดินทางค่ะ เดี๋ยวไปกันค่ะ เมื่อโหลดกระเป๋าแล้วอย่าลืมดูนะคะว่ากระเป๋าเราอ่ะผ่านสายพานไปหรือยังนะคะ ก่อนออกเดินทางนะคะนิดนึงนะคะ ก็คือต้องมาเช็คเวลาเที่ยวบินขาออกนะคะ เผื่อว่าเครื่องที่เราได้เช็คอินไปแล้วนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเวลาเดินทางนะคะ อาจจะล่าช้าหรือเรียกขึ้นเครื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้อง ดูให้ชัวร์นะคะ ให้ละเอียดนะคะ ที่สำคัญคือบางครั้งอาจจะมีการเปลี่ยนประตูทางออกขึ้นเครื่องนะคะ เราจะได้ไม่วิ่งไปเก้อค่ะ
และต่อไปนี้ค่ะ คือข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับ boarding pass นะคะ ไปชมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
เมื่อเช็คอินตั๋วและโหลดกระเป๋าแล้วจะได้บัตรขึ้นเครื่องใบนี้มาค่ะ เกต เอ สี่ หมายถึงประตูทางออกขึ้นเครื่องคือ เอ สี่ นะคะ ดับเบิลยู อี สองหกเจ็ด หมายถึงชื่อเที่ยวบินที่เราจะบินด้วย Boarding Time สิบแปด สามสิบ คือเวลาช้าสุดที่เราต้องไปถึงประตูขึ้นเครื่อง ห้าสิบ ซี คือหมายเลขที่นั่งบนเครื่องของเราค่ะ และด้านขวาของบัตรขึ้นเครื่องนะคะ จะมีข้อมูลเหมือนกับฝั่งซ้ายเลยค่ะสำหรับเจ้าหน้าที่สายการบินฉีกเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ และนี่คือข้อมูลบน boarding pass หรือบัตรขึ้นเครื่องที่ทุกท่านควรจะทราบ
และด้านหลังของ boarding pass นะคะ เราจะเรียกมันว่าแท็กกระเป๋านะคะ มันสำคัญมากค่ะ แต่สำคัญยังไงเดี๋ยวค่อยไปชมกันนะคะ
ก่อนขึ้นเครื่องเดี๋ยวเราแวะไปหาของอร่อยทานกันนะคะ ไปดูว่ามันคืออะไร เอาแบบผสม
ส่วนรสชาติไหนบ้างครับ
ผสมเหรอคะ เอาเอา แมคคาเดเมียนะคะผสมกับ พวกนี้เนาะ
นี่ประมาณ ไซส์ใหญ่เลยนะครับสี่ร้อยบาท
อ่า ถ้าเราทานแล้วใช้บัตรร่วมใช้บัตร เค ที ซี มาร่วมอะค่ะ เป็นยังไงคะเงื่อนไข
เราจะลดสิบเปอร์เซ็นต์ครับชำระพันบาทแล้วก็แลก point เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแต้มจะได้ฟรีหนึ่งถุงเล็กเป็น signature ครับ
อืม ดีจังเลยค่ะทำให้เราได้กินฟรีแถมอร่อยด้วย ใช้ เค ที ซี แลกถุงเล็กด้วยค่ะ
ก็อันนี้เป็นไซส์ใหญ่เนาะแล้วก็ลดลดอีกสิบเปอร์เซ็นต์
เป็น อ๋อ
คุ้มกว่า
คุ้มกว่า <laughs> ได้มาแล้วค่ะ
ครับ
ของอร่อยเคี้ยวเพลินๆ
อย่างที่บอกนะคะ การขึ้นเครื่องให้เนียนๆทำยังไงไปดูกันค่ะ
เราเดินไปขึ้นเครื่องนะครับ ก็ต้องผ่านจุดตรวจค้นเอกสารตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนกันทุกสนามบินครับ อาจจะต่างกันบ้างตรงสถานที่และวิธีการเล็กๆน้อยๆครับ
และเมื่อผ่านจุดเอ็กซเรย์ด้านในแล้วนะคะ เราจะไปขึ้นเครื่องที่ประตูทางออกไหน เกตไหนนะคะ ไปดูวิธีการกันค่ะ
ตรงนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราจะไปหาประตูทางออก เอ สี่ ครับ และไม่ว่าจะเป็นสนามบินไหนนะครับ เราก็ดูป้ายทางออกและคำว่าประตูขึ้นเครื่องไว้ครับ ถ้าเจอรถเข็นเล็กๆแบบนี้ เราก็สามารถใช้บริการได้ฟรีครับ เพื่อความมั่นใจเรามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าประตูทางออกเราตรงกับ boarding pass ไหม ดูเที่ยวบินให้ตรงกันนะครับ ถ้าเป็นสนามบินที่มีทางเลื่อน เราเดินชิดขวานะครับ ดูป้ายเป็นหลักไว้ครับ เรา เอ สี่ ทางนี้ก็บอกว่า เอ หนึ่งถึงเก้า ตรงไป เราก็เดินตรงไปตามป้ายครับ เมื่อเราถึงประตูทางออกของเรานั่งรอเจ้าหน้าที่เขาเรียกขึ้นเครื่องนะครับ เมื่อถึงคิวเที่ยวบินของเรา ก็ส่งบัตรประชาชนพร้อมกับ boarding pass ให้เจ้าหน้าที่แบบนี้ครับ รับบัตรขึ้นเครื่องพร้อมบัตรประชาชนจากเจ้าหน้าที่มาแล้วก็เนียนๆเดินออกประตูไปเลยครับ บางทีเราออกประตูมาปั๊บเราก็จะเจอรถบัสนะครับ เขาพาเรานั่งรถบัสไปขึ้นเครื่องครับ ก็สะดวกไปอีกแบบนะครับ เดินขึ้นเครื่องไปเลย หรือไม่เราก็เจอทางเดินแบบนี้นะครับ เดินตรงไปสุดปลายทางเลยครับ ถึงประตูเครื่องบินแล้วครับ เราก็ยื่นบัตรให้เขาดูอีกครั้งหนึ่งครับ
และเมื่ออยู่บนเครื่องแล้วนะคะ เราต้องปฏิบัติตัวให้เนียนๆอย่างไร มีข้อกำหนดอย่างไรบ้าง มีอะไรที่เราจะต้องรู้บ้าง และการหาที่นั่งหรือซีทของเราเองนะคะที่ว่าหาและดูอย่างไรว่าเรานั่งตรงไหนไปชมกันค่ะ
ก่อนจะขึ้นบนเครื่องนะครับ เราต้องรู้แล้วว่าเรานั่งหมายเลขอะไร ก็ดูจาก boarding pass หรือว่าบัตรขึ้นเครื่องนะครับ ป้ายบอกตำแหน่งที่นั่งจะอยู่ตรงขอบชั้นวางของนะครับ หรือว่า shelf นั่นเองครับ สัมภาระที่ถือติดตัวมาเราก็วางไว้ shelf ข้างบนตรงกับตำแหน่งที่เรานั่งนะครับ ในกรณีที่คนอื่นมาวางก่อนเต็มก็ต้องหาที่อื่นวางใหม่นะครับ เมื่อได้ที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูการรัดเข็มขัดกันครับ ถ้ามันไม่พอดีกับขนาดร่างกายของเราก็ขยับได้ครับ ให้หลวมหรือว่าคับตามความต้องการครับ จับหัวเข็มขัดและปลายเข็มขัดที่มีห่วงอีกด้านมาสอดเข้ากันแบบนี้ครับ หลังจากสอดหัวเข็มขัด ถ้ามันไม่พอดี เราก็ดึงปลายสายอีกด้านนะครับ เพื่อให้กระชับกับเอวของเราที่สุดครับ ทราบไหมครับว่าตำแหน่งที่แข็งแรงที่สุดก็คืออุ้งเชิงกรานครับ เพราะฉะนั้นให้รัดตรงสะโพก ไม่ใช่รัดตรงสะดือนะครับ เพราะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาท้องแตกได้ครับ ด้านบนที่นั่งของเราก็คือปุ่มแอร์นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาปรับความแรงลมได้ครับ แล้วก็กดปุ่มอ่านหนังสือเปิดไฟตอนบินกลางคืนได้ครับ
ในตั๋วนะคะ บางสายการบินนะคะ จะมีอาหารมาให้เราเรียบร้อยนะคะ บางสายการบินเราก็จำเป็นจะต้องซื้ออาหารเพิ่มเติมนะคะ หรือซื้อตั้งแต่ก่อนเดินทาง หรือซื้อบนเครื่องก็ได้ค่ะ
ถ้าบังเอิญเรานั่งริมทางเดินแบบนี้นะครับ ระหว่างมีการบริการเสิร์ฟอาหาร ทรอลลี่หรือว่ารถเข็นพวกนี้นะครับ เป็นเหลี่ยมเป็นคมแถมหนัก สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเชียวนะครับ พึงระวังนะครับ อย่าให้เข่าของเราเลยขอบเก้าอี้ตัวหน้าแบบนี้นะครับ อันตรายครับ เพราะรถทรอลลี่หรือว่ารถเข็นพวกนี้จะมีปุ่มที่เหยียบเบรกแล้วก็เหยียบล็อกนะครับ ถ้าเกิดมันชำรุดขึ้นมา มันจะไหลลงมาด้วยความเร็วนะครับ กระแทกสะบ้าเข่าเราได้ครับ ตรงนี้คือบิดเพื่อเปิดถาดอาหารครับ สามารถขยับดึงเข้าออกเพื่อปรับให้พอดีกับเราได้ครับ อย่างที่บอกตอนแรกนะครับ อาหารเราจะมีหรือไม่มีขึ้นอยู่กับสองประเด็นคือสายการบินที่เราเลือกกับเราเลือกซื้อมาหรือเปล่าหรือไม่นะครับ ผมนำรูปการบริการอาหารบนเครื่องในสายการบินระหว่างประเทศมาให้ดูครับ อาหารแต่ละมื้อบนสายการบินระหว่างประเทศก็จะดูแตกต่างกันไป แต่ก็ มีส่วนที่ละม้ายคล้ายคลึงกัน มีการเสิร์ฟไวน์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และก็อาหารหลากหลายชนิดครับ ถุงกระดาษที่อยู่ในซองด้านหน้าของเรานี่นะครับ ก็คือถุงสำหรับใส่ขยะนะครับ หรือเวลาเราเมาเครื่องก็เป็นที่พึ่งอย่างดีในการอาเจียนแล้วครับ ฉีกตรงรอยปรุนะครับ แล้วก็อาถุงออกใช้การได้เลยครับ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วเราก็พับนะครับ แล้วหนีบด้วยลวดแข็งๆ ซึ่งจะอยู่ในถุงนี้เรียบร้อยแล้วครับ การปรับเบาะที่นั่งจะกดปุ่มแบบนี้นะครับ พร้อมกับดันตัวไปด้านหลัง ที่วางแขนเราสามารถยกขึ้นได้ ถ้าเราเลื่อนมือคลำดีๆนะครับ จะมีรูหรือว่าปุ่มเล็กๆ ซ่อนอยู่ข้างใต้ ใช้นิ้วชี้กดไปครับ แล้วยกขึ้นได้แบบนี้ครับ
และสิ่งหนึ่งนะคะที่อาจจะจำเป็นมากสำหรับบางคนนะคะ ก็คือการใช้ห้องน้ำบนเครื่องบินค่ะ ไปชมว่าเราจะใช้ห้องน้ำอย่างไรค่ะ
ประตูเข้าห้องน้ำจะมีหลายแบบนะครับ มีทั้งผลักเข้าไปและใช้มือบิดแบบนี้นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วเราก็ปิดประตูล็อกให้เรียบร้อยนะครับ พอเราล็อกเนี่ยไฟก็จะสว่างขึ้นครับ กระดาษรองนั่งของโถส้วมไม่ได้มีแบบนี้ทุกเที่ยวบินนะครับ แล้วแต่สายการบินมีให้บริการครับ ระหว่างนั่งทำธุระกรุณาจับหูจับนี้ไว้ด้วยนะครับ อย่าเผลอเลอ เพราะอาจเครื่องตกหลุมอากาศเราจะล้มลงทันทีครับ และเมื่อเราเสร็จภารกิจแล้วให้ปิดฝาครอบชักโครกซะก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำอะไร จากนั้นกดปุ่ม press นะครับ เพื่อทำความสะอาด ระบบจะเป็นแรงลมนะครับ ดูดแรงมาก เสียงจะดังชัดเจนครับ อ่างล้างมืออ่างล้างหน้าจะมีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นให้เราใช้ครับ กระดาษชำระเมื่อใช้เสร็จแล้วทิ้งลงถังให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จธุระแล้วเราก็กลับที่นั่งครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเรานั่งตรงไหน
และเมื่อเครื่องลงนะคะ หรือว่าถึงที่หมายแล้วเราจะต้องทำอย่างไรไปชมกันค่ะ
หลังจากที่เครื่องแท็กซี่บนรันเวย์ก็จะเข้าเทียบท่าหน้าหลุมจอดนะครับ แนะนำให้ยังคงรัดเข็มขัดอยู่กับที่นะครับ อันตรายจากการปลดเข็มขัดก่อนที่เครื่องจะจอดสนิท ผมจะบรรยายโดยละเอียดนะครับในตอนที่สอง โปรดติดตามชมนะครับ จะทราบว่ายังมีอันตรายอยู่นะครับ หากเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้น เมื่อเครื่องจอดสนิทแล้วนะครับ เราก็เปิดเชลฟ์ด้านบนเพื่อยกกระเป๋าที่เราถือขึ้นเครื่องระวังจะโดนคนข้างหลังนะครับ และเมื่อออกประตูเครื่องมาแล้ว เราก็จะเดินตามสะพานที่เชื่อมกับตัวอาคาร บางครั้งเราอาจจะเจอรถบัสมารับแบบนี้ก็ขึ้นไปเลยครับ เดินตามคนข้างหน้าไป เหตุที่เครื่องจอดไกลจากตัวอาคารแบบนี้ เพราะว่าวันนั้นเขาเสร็จภาระที่จะบินนะครับ ก็จอดเพื่อไม่ให้เกะกะกับการจราจรนั่นเองนะครับ ก็คือยุติการบินวันนั้นก็จอดไกลหน่อย ก็บริการเราด้วยรถบัสนะครับ พาเราไปส่งที่ตัวอาคารครับเมื่อถึงตัวอาคารผู้โดยสารขาเข้าเราก็เดินตามทางป้ายที่บอกไปนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นทางล็อกบังคับอยู่แล้วครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้เพราะมีป้ายบอกชัดเจน เดินตามป้ายหรือเดินตามคนข้างหน้าไปเลยครับ
เอาละค่ะ เราเข้ามาในอาคารผู้โดยสารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับกระเป๋ากันค่ะ
ถ้าเป็นสนามบินสุวรรณภูมิทางเดินจะค่อนข้างไกลนะครับ ไม่เป็นไรครับ ให้ดูคำว่ารับกระเป๋ารับสัมภาระเดินตามป้ายไปเลยครับ แต่ถ้าเป็นสนามบินต่างจังหวัดก็ง่ายครับ บางทีเดินไม่กี่ก้าวเองก็ถึงกันแล้วครับ เจอป้ายรับกระเป๋าตรงไหนเลี้ยวตามป้ายไปเลยครับ ดอกศรชี้ชัดเจนครับ เราก็เดินมาดูที่ป้ายนะครับ เขาจะบอกว่าเที่ยวบินของเราเนี่ยให้ไปรอที่สะพานหมายเลขอะไรนะครับ เพื่อจะรับกระเป๋า เพราะบางทีเครื่องอาจจะลงติดติดกันมาจากหลายๆจังหวัดนะครับ อย่างตรงเนี้ยมาจากหาดใหญ่ก็ดูที่หมายเลขสองเห็นไหมครับ เปิดเที่ยวบิน และก็เราก็เอารถเข็นมารอรับกระเป๋าได้ครับ อย่าเข็นกระเป๋าเข้าไปใกล้รางเลื่อนจนเกินไปนะครับ เพราะก็จะมีป้ายบอกไว้แล้วนะครับ และเมื่อกระเป๋าไหลมานะครับก็ให้สังเกตดูกระเป๋าของเราจำให้แม่นด้วย เพราะมีบ่อยครั้งที่กระเป๋าสีเดียวกัน รุ่นเดียวกัน แล้วหยิบผิดไปครับ
และเมื่อเราไปรับกระเป๋าแล้วนะคะ ปรากฏว่ารอนานมากเลยค่ะ กระเป๋าก็ยังไม่มาสักทีนะคะ นี่แหละค่ะความสำคัญของเจ้าแท็กกระเป๋านะคะ ท่านก็นำแท็กกระเป๋านี้นะคะ พร้อมกับ boarding pass นะคะ ไปหาเจ้าหน้าที่เลยค่ะ ของสายการบินนั้นๆ ซึ่งจะประจำอยู่ใกล้ๆกับจุดรับกระเป๋าอยู่แล้วนะคะ เราใช้ใบนี้ละค่ะในการติดตามกระเป๋าของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราทำใบแท็กกระเป๋าหายนะคะ ก็จะติดตามยากลำบากนิดนึงค่ะ